สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มารายงานความคืบหน้านะครับ สร้างรีสอร์ทเองนะครับ ก็เทคานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะเอาไปเพื่อนชมนะครับ นี่ครับเทคาน ครับ เราจะเทคานถึงขอบบล็อกในนะครับ ที่เราเว้นไว้นะครับ เพราะว่าข้างในนี้เราจะเอาดินเข้านะเพื่อนๆครับ เราจะเอาดินเข้าก่อน เอาดินเข้าถึงขอบนี้นะครับเพื่อนๆขอบในนี้ นะครับ พอดินเข้าเสร็จแล้ว เราก็จะเทพื้นนะครับ เทพื้นก็จะเอาไวเมด มาผูกกับเหล็กที่เราเหลือไว้10 เซนนี่นะครับ แล้วก็จะเทพื้นเท่ากับขอบนอกนี้เพื่อนๆครับ ขอบนอกนี้ ก็จะเป็นพื้นนะครับ ตอนเทก็ให้น้องๆมาช่วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอารถ ใช้รถปูนสำเร็จรูปมาลงนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ ก็ทั้ง5ห้องก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนทำก็ ลืมถ่ายคลิปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า รีบเลย เพราะว่ารถมันเข้ามาไม่ได้นะครับ รถมัน ติด นะครับ รถมันติดอยู่นู่นนะครับ รถปูนเลยเข้ามาข้างในนี้ไม่ได้นะครับ 2ห้องแรกนี้ก็เลยต้องได้ใช้ รถไปเข็นปูนมานะครับ รถไปเข็นปูนจากนู่นนะครับ มาเทเองนะครับ ไอ้3ห้องหลังเนี่ยรถเข้ามาได้แล้วครับ รถวิ่งเข้ามาได้แล้ว เพราะว่าน้ำหนักปูนมันเบาลง ลดลงนะครับ สั่งปูนไปทั้งหมด5คิวนะครับเพื่อนๆนี่5คิวนะครับ5คิวก็ตกห้องละคิวนะครับในการเทคานนะครับ สูตรในการหา ปูนคิวก็ search ใน Google นะครับง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ กว้างคูณยาวส่วนสูงนั่นจะเป็น เมตรนะครับ กว้างเป็นเซนติเมตร ยาวเป็นเซนติเมตรนะครับ ส่วนสูงเป็นเมตรนะครับ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนจากเซนติเมตรเป็นเมตร เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นจำนวนคิวปูนนะครับเพื่อนๆ ก็ strength ก็จะเป็น210นะครับ strength เทคานก็จะ210ถึง240นะครับ แต่อันนี้210ได้ครับ เพราะว่าแค่ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็เป็นน็อกดาวน์น้ำหนักไม่เยอะนะครับ strength 210ได้เลยนะครับ strength 210แถว บ้านผมก็ อยู่ที่ราคา 1,800 1,900 นะครับ แล้วแต่เจ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ 1,800 1,900 บาทครับ พาเพื่อนๆเดินชม นี่ครับก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ ห้องที่3นะครับ มีเมื่อวานก็มีผสมปูนเติมบ้างนะครับเพื่อนๆเติมที่ตัวที่มันไม่เต็มนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับก็ผสมปูนเติมนะครับเพราะว่า คิวปูนมาไม่พอนะครับมันหมด เพราะว่ามันหกเยอะแล้วก็คำนวณมา มันอาจจะขาดนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับก็เลย บางบล็อกบางที่ก็เทไม่เต็มก็เลยผสมปูนมาปะหัวเอานะครับเพื่อนๆห้องสุดท้ายนี่ขาดเยอะเลยครับก็ปะกันเยอะเลยห้องสุดท้ายนี่ ผสมปูน ไป2ถุงนะครับ2ถุงเทให้มันเต็มนะครับมันจะ สรุปมันก็จะ5คิว 5 คิวกว่าครับเพื่อนๆเพราะว่า บางห้องเนี่ยตัวบล็อก มันอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับ ยังไงเพื่อนๆก็ ฝากรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำบ้านเองนะครับเพื่อนๆก็ทำได้นะครับ ใช้เวลาว่างจากงานประจำนะครับช่วยกันทำค่อยๆทำได้นะครับเพราะว่า ค่าแรงมันแพงนะเพื่อนๆค่าของนี่ถูกนะครับก่อนจะทำเราก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับทำแค่บ้านชั้นเดียวไม่มีปัญหาเพื่อนๆบ้านน็อคดาวน์บ้าน ชั้นเดียวเนี่ยเราทำได้นะครับ ขอให้ ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับแล้วก็พอเราชัวร์แล้วก็ตัดสินใจทำเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับผม เราสร้างบ้านเองได้เจมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปก็จะเป็นเอาดินมาลงนะครับ เอาดินมาลงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วิธีเอาดินลงนะครับเพื่อนๆสร้างบ้านเองได้จริงสวัสดีครับ